โอ้คือมีหมาท่าน สิพาพี่น้องมาเลาะเก็บผักพี่น้อง วันนี้ก็เป็นแรงวัดพระหัตถ์พี่น้องเอ้ย ป่าไม้ก็กำลังเขียว จับไม้จับอย่างใดย่านตัวหมาได้ มาเลาะเก็บผักพี่น้องเอ้ย ป่าไม้เขียว หญ้าเขียวอุ้มลุยดีขนาด สองคนพี่น้องเอ้ยมาเลาะเก็บผักยามแลง อยู่รัสเซีย บรรยากาศแรงๆของวันพฤหัสที่15พี่น้องเอ้ย ป้าแดดที่ลึก ใช้ชีวิตในรัสเซียพี่น้องเอ้ยคนลาว ชีวิตติดดิน หากินตามหาได้พี่น้องเอ้ย เก็บผักเพื่อลดค่าใช้จ่าย โอ้คักแต่บรรยากาศฤดูนี้อยู่รัสเซียพี่น้องเอ้ยม่วน อากาศดี โดนๆแล้วบ่ได้มาเก็บผักอยู่บ่อนนี้พี่น้องเบิ่นมันแก้เมื่อละบ่
เอาบ่ผักชีฝรั่ง
ใส่ผักชีฝรั่ง
ผักเทียดฝรั่ง
เออเนี่ย บ่กล้ากินติเพิ่นเอิ้นว่าผักเสี้ยนฝรั่ง นี่เอื้อยเพิ่นอยู่คนไทยเพิ่นเก็บอยู่อันทางอันเยอรมันผักเสี้ยนฝรั่งเพิ่นว่า มันเป็นหนามหั่นนะ
เราเก็บเราก็ใส่มือเด้
เราก็ใช้ของมือเฮาบ่มีของ
ลวก
มักหลายๆอยู่นี่นะผักเสี้ยนฝรั่งหั่น บ่กล้ากินติ มันเป็นหนามเนี่ยเอ้ ไปเอาผักอันเฮาเคยกินหั่นก่อน ป๊อเขียวบักใหญ่เลยบาดนี่ เก็บเอาเลยคันเอ้ยโอ้ยพอไว้บาดนี้น่ะจังได้ออกดอกได้นี่ ป้าเมียงยุงว่าน
หลายโพด
<laughs> เมียงฤดูนี่มียุงเด้อพี่น้องบาดนี้นะ ป้า คัน เขียวเก็บเขียวเก็บ ป้าพี่น้อง ผักหยังก็เอิ้นหัน
จักตัวนี้
ผักซีฝรั่งนี่แหละผักซีฝรั่งเกิดอยู่รัสเซีย
อันนี้ก็ผักชีอันเดียวก่อนนะ
เป็นดงเลยบาดนี้มันงามโพด ผักซีล้อมเออผักซีล้อม
ล้อมฝรั่ง
เออผักซีล้อม
ผักชีล้อมรัสเซีย
หูแต่กินนะจนลืมแล้วเนาะ เอาเก็บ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 ป้ายุงนะ เขียวเอาเขียวเอาเด็ดเอาเด็ดเอา
เก็บหรอ
หืมไปเก็บอยู่พี่ เก็บเอา ป้าบังงามบาดนี้นะ น้องเอ้ย ต้นบักใหญ่ๆบักงามๆบัดนี้แซ่บผักอันนี้นะที่สุดเลยเฮามากสุดอันนี้เฮ็ดซุปนะ เอา
บ่เฮ็ดเกี้ยงมาเบิ่งเนาะ
แกงวะ
ไปกินวะ
ชีวิตต่างแดนพี่น้องเอ้ยเก็บผักเด้ออยู่รัสเซีย
เกี้ยงก็คือแซ่บเอาไป
ไปหาแดดดูยุงมันจึงบ่ตอมเฮาเด้
มันขึ้นหลายวันนี้มียุง
ยุงมันมาเด้บาดนี้อยู่ป่านะ แล้วดู
อ่า
<laughs> ฮึกยัง
คือหาม
ฮึกน้ำต้นนะดิ <laughs> ปากคันบุคันนี่ ป่านนั้นเพิ่นกินได้เสย บ่กล้ากินเลยกัน อ๋อคักพี่น้องเอ้ยอยู่รัสเซียก็มีเด้อผักนะเพิ่นกินได้เฮาก็กินได้เด้อ
เราไปคั่วเนาะคั่ว
เป็นครั้งที่3แล้วเด้อพี่น้องมาเก็บอยู่นี่นะ
ครับ
อ๋อตัวหนูเอาจับเดี๋ยวจับเอาดู จับเอามันทางเก็บทางอันนั้นแล้วมันมือสั้นนะ ภาพบ่งาม ป้าพี่น้องความงาม
ได้ไหม
ป่าไม้แอมเปิลน้อยได้นี่ ส่วนแอมเปิลน้อย เอาสบายดีพี่น้องเด้อวิวแรงๆมาเก็บผักพี่น้อง ผักซีล้อมมา2คน เอาผักซีล้อมไปซุปก่อนเป็นครั้งที่3พี่น้องแซ่บบาดนี้นะบักใหญ่ๆบักงามๆเลย พูดอะ บักใหญ่เลยพี่น้องบาดนี้นะแดดก็เปี้ยงๆขนาดแดดส่งแรงมียุงเด้อพี่น้องบาดนี้ยุงตัวบักจ้ายุงรัสเซียนะ ได้ไล่ยุงพร้อมบาดนี้ เอาเก็บขันเก็บ เอาใช้ชีวิตต่างแดนใช้ชีวิตในรัสเซียพี่น้องเอ้ย หากินตาม สไตล์บ้านเฮาอยู่ลาวพี่น้องแบบลาวๆชีวิตติดดิน เก็บผักแบบนี้แหละพี่น้องอยู่บ้านเฮาก็ได้ ใบบักใหญ่ ที่จะเก็บครั้งสุดท้ายคือว่าแท้ขันเอ้ย ผักซีล้อมผักอันนี้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลีเด้อบ่ได้ นั่นผู้ใดเคยได้กินแล้วแม่นเพิ่นฮู้แหละ ไปเอ็ดซุปเด้อแม่นแซ่บที่สุดซุปนี่ คันเฮามีปลาแดกใส่แห้งสิแซ่บก็แดกบ้านเฮานะ เอาผู้นึงเก็บผู้นึงอัดคลิปเนาะอันเก็บนำกันมันสั้นมือกล้องบ่งาม เอาฝากเป็นกำลังใจเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตต่างแดนให้รัสเซีย กล่องไว้หั่น <laughs> ยุงตัวบักใหญ่พี่น้องเบิ่งดูเชื่อให้เบิ่งยุงรัสเซีย <laughs> กูดอ ตัวยุงนะ ป้ายุงบักใหญ่เลย ไปเคี้ยวเก็บเคี้ยวเก็บ ป้ายุง มีอย่างว่ายุงหลายแท้ ป้าพี่น้องยุงรัสเซียมันตัวโท <laughs> ขามองติดรอดนี่นะ
ซ้ำคนเลยเนาะ
ยุงแท้ยุงว่ายุงตัวบักใหญ่
คนไกลผู้ใหญ่
ป้าพี่น้องยุงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นแมงอัน ตอมอันน้ำงัวน้ำควายคือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
คนกับผู้ใหญ่ยุงก็ใหญ่อีก
เอ้า ยุงใหญ่ใบผักก็ใหญ่ โอ้ฤดูนี้สะอ่อนอยู่รัสเซียพี่น้องเอ้ย มีผักมีให้เก็บ สองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เก็บแล้วก็จะไปซุปมื้อนี้จะไปซุป ลวกกระแซบผักอันนี้ลวกกระแซบ บ่มีได้ต้มน้ำเลยลวกว่าเดียวแล้วกินโลด นี่แหละพี่น้องใช้ชีวิตต่างแดนเด้อ อันใดที่เราพอเก็บได้หาได้เราก็ซอกเก็บเอาพี่น้องบ่ได้ไปตลาดก็ซื้อกินเอา มาอยู่บ้านเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย ป้าความงาม เบิ่งกันก็สิเก็บ <coughs> ปวดเก็บนะ สะอ่อนมันงามพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นดอกแอปเปิลพี่น้องเอ้ยดอกแอปเปิลเบิ่งรอบๆดอกแอปเปิลน้อยเด้นี่นะ ฤดูนี้แล้วมันคัก พี่น้องเอ้ยอยู่ป่า ป่าบ้านเพิ่นก็เป็นจังซี่ละพี่น้อง งามแรงพี่น้องตะเวน 6:30พี่น้องเอ้ย18 โมง 18:30เวลานะ ไปเลาะเอาหลายๆผักได้บ่พอแล้วบ่ขัน ไปเลาะเอาผักกาดมาใส่ได้บ่ ใส่เอาเบิ่งดู ป้อ
ตัวนี้แหละ
พี่น้องเอ้ยแซ่บนะอีลึกเลยใส่มาใจก่อนไหมเบิ่งเดี๋ยวดูป้อเหือเพิ่นเบิ่งหม้อๆเหือผู้เพิ่นอยากเห็น
คั่วเนาะ
ผักซีล้อมเด้อพี่น้องผักซีล้อมฝรั่งเด้อ ป้ออยู่ในเสื้อก็มีห่อใส่เสื้อเอาพี่น้องเอ้ย เลิกเวียกละเลยมาที่เลย ไป เอาไปเฮาสิไปเอาอีกผักกาดหนึงพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกผักกาด ดอกผักกาดฝรั่งเป็นสวนเลยธรรมชาติเด้นี่พี่น้องเอ้ย งามเป็นงามเลย สิไปเลาะเอาอยู่บ่อนดีๆเอาคักๆเอาตัวอ่อนๆอันนี้แก่แล้วพี่น้องเอ้ย ผักกาดล้วนเลยนี่นะ ไปเลาะเอาตัวอ่อน เป็นซุปเลยพี่น้องนี่ผักกาดธรรมชาติมีแมงไม้ตอมอีก ผักบัวป่าพี่น้องผักของบัวป่ากินหอมบัวเลยอ่อนต้อนเลย ต้นกับต้นหอมบัวเลย โอ้โหขมๆหวานๆเป็นแบบคืออัน ผักอันนั้นหน่อยหนึ่งเป็น คือผักหมบ่แม่นคือผักอัน ผักกูดเนาะเนื้อทางในนะ คักผักอันนี้แซ่บ ออกดอกแล้วเป็นเหลืองๆคือผักกาดบ้านเฮาเลย เอา เด็ดปัวๆเลยได้พี่น้อง ซุป ป๊าด ดอกบักใหญ่ นี่พี่น้อง ผักกาดลาว ปานผักกาดลาวเฮาเลยเด้ พี่ โอ้ ตัวนี้ที่ซุมนี่บ่ค่อยจะมีหลายพี่น้อง อันนี้นะ ความแซ่บก็บ่ค่อยจะมีหลาย โอ้ ผักอัน ปักมือนะ ตัวนี้แหละ ไป พอแล้วล่ะบ่ ได้หลายแล้ววะ ใส่เบิ่งดูหั่น อยู่มือหั่น อ๋อ ได้หลายแล้วพี่น้อง ไป เอาไปซุป
ไปซุปใส่ผักนั่นนะ
ซุปใส่ผักนะ
ผักชีฝรั่งวะ
ผักชีล้อม
ชีล้อม
สามอย่างนะ หอมบัวป่า ผักชีล้อม ผักกาดป่า แซ่บคือผักกาดเฮาเลยเด้ อันนี้นะ คักแต่ผักชีล้อมเนี่ย โอ้ ใหญ่ งามละ เทื่อหน้ายันบ่ได้กินละ ออกดอกละบาดนี้